เอาลูกหมามา
ไอ้ป๋องมึงคิดจะทำอะไรฮะ
แต่คุณแม่
ไม่มีแต่แกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ หนึ่งสองสามเออ what the fuck
เฮ้ยแม่เราพี่เดียวจังเลย
เออ หลายวันต่อมาแม่กำลังเล่นน้องหมาอยู่ อ้าวไอ้ลูกเวรมึงทำอะไรอยู่นะ เออกูกำลังตื่นสีแม่เวนควายนี่มึงด่ากูเลยเหรอกูเป็นถึงแม่เลยนะ เสือกกูด่ากูเรื่องของกูมึงไม่ใช่แม่กู มึงเนี่ยไอ้ป๋องมึงจำไว้มึงออกไปเลยนะ เอ้ย มึง เฮ้ย มึงเนี่ยนะ น้ำเดากูไหลเลย มึง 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 เจอ เจอ